Hello Hello ทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นถ้า monster ใน Minecraft กลายร่างเป็น waifu แล้วก็ไปตกหลุมรักผู้ชายที่ชื่อว่าสตีฟกับแอนิเมชันจากช่อง Dragon Heart Animation เรื่องราวจะเป็นยังไง monster มันจะอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ไหม ไปดู Enderman waifu ตายแล้วสตีฟ อุ้ยเกือบ ต้องใส่เกราะเลย จะให้ Enderman waifu กอดต้องใส่เกราะ enchant เจ็บอยู่ดี ต่อมา waifu ซอมบี้ waifu ซอมบี้โอ้ย ไม่ได้ <laughs> ใครจะให้เข้า villager บอกไม่ให้เข้าโว้ย โอ้ย ตุยแน่ เจอแสงอาทิตย์ สตีฟมาช่วยเปล่า อ๋อ waifu ซอมบี้ตกหลุมรักสตีฟตอนนี้เลย ต่อมา โอ้โห creeper waifu จะระเบิดไปเนี่ย มีสัตว์ประหลาดอยู่ใกล้ๆ เป็นตัวที่ป่ากลัวมากที่สุดละ creeper เนี่ย ทำไม creeper ในเกมมันไม่น่ารักแบบนี้วะ <laughs> เดี๋ยวระเบิด <laughs> โอ้ยใส่เกาะดันไว้เนี่ย ต่อมา waifu skeleton โอเค มีโล่ เอ้า waifu skeleton มาโหดเว้ย <laughs> เป็นรูปหัวใจเลยนะ <laughs> นึกว่าจะมาโหดที่ไหนได้โอ้ตะมุตะมิเฉย แม่สตีฟจักรวาลนี้มันหล่อจัดนะ monster ทุกตัวต้องมาตกหลุมรักสตีฟ <laughs> อ้าว waifu ทุกคนอยู่ด้วยกัน แมวไหนอ่ะ มันไม่มี monster ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเป็นแมวในหมู่บ้านที่เขาเลี้ยงไว้ เรา waifu ต้องรวมตัวกัน กำจัดแมว <laughs> โอ้โหซอมบี้ ซอมบี้ในเกมนี่โคตรน่ากลัว เอาทำไมโดน damage อ่ะ Enderman ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ <coughs> ทำไมถึงโดน damage อ่ะ ไม่เข้าใจ อ้าว ได้เข้าแก๊ง waifu แมวได้เข้าแก๊ง waifu อ่ะ ต่อมา เป็นแมงมุมแล้ว นี่มันจะเอา monster ทุกตัวมาเป็น waifu หมดเลยเหรอเนี่ย สตีฟ น้องแมงมุม <laughs> โอ้โห ทำไมน้องแมงมุมแอบน่ากลัววะ มันน่ากลัวตรงมีขาเนี่ยแหละ ทุกคนต่างกลัวไวฟูแมงมุม แต่สตีฟไม่กลัว สตีฟ สตีฟ พวกนายโดนแน่ นายโดนแน่ นายโดนแน่สตีฟ ยังไม่จบกับน้องแมงมุม ยังเป็นตอนของน้องแมงมุมอยู่ <coughs> แต่คิดจะทำอะไรน้องแมงมุม <laughs> ไอ้น้องแมงมุมมันจู่โจมโหดจังวะ อ้าวอยู่บนเรือ ติดเรือ <laughs> ติดเรือ จบ ทุกคนครับในเกมจริงๆ ถ้าเกิดว่าเจอ monster พวกนี้เราต้องหนีให้ไวนะครับ ไม่ก็กำจัดมันทิ้งซะไม่ใช่แบบนี้นะกลายมาเป็น waifu สุดแสนน่ารัก แล้วตัวเราที่เป็นสตีฟเนี่ยกลายมาเป็นเจ้าของฮาเลมไปเลย นี่มันไม่ใช่ Minecraft ที่ป๋ารู้จัก เอาล่ะทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้เดี๋ยวป๋าทิ้งลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ให้ใน description นะครับ ไปดูกันด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ